สวัสดีครับพี่น้อง คนรักมันนะครับ มันสำปะหลัง ครับ นี่ผมสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดมัน โดยที่บ่ให้ คูมันขาดโดยการใส่หญ้าแฝกครับ ปลูกที่หัวหัวรายงานตรงที่มันขาดเป็นประจำเนี่ยอยู่เลยครับเนี่ย อยู่ครับ มันนะครับ บางนี้มันบ่ค่อยขาดครับแต่ตรงขาดเราต้องปลูกหญ้าแฝกไว้ ข้อดีข้อเสียก็มีครับข้อดีก็ป้องกัน บ่ให้หน้าดินเสียหายในการโดนฝนเซาะหรือ ฝนแห้งๆเฮ็ดให้เอ่อคูมันร่องมันเรา ขาดเสียหายครับผม มาเบิ่งนะครับ มันประมาณสามเดือน ตัวนี้ เราสิฉีดไอ้ ให้ปุ๋ยทางใบครับ ฉีดพวก น้ำหมักขี้หมู ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ก็ได้ครับช่วงนี้ เพิ่มให้เขา เร่งใบ ดึงลำต้นขึ้นมาปกคลุมหญ้าครับ บ้านนี้ผมฉีดนะครับนี่ขี้หมู เนาะ คุ้มเลยครับ ไอ้มัน สี่ห้าเดือนนะครับ สี่เดือนนิดๆจะห้าเดือนแล้วครับ มาเบิ้งข้อเสียกันเท่าว่าเฮ็ด อ่า ปลูกหญ้าแฝกนะครับ ขาดเลยครับเสียหาย ก็ มันก็มีประโยชน์ในลักษณะบางพื้นที่เด้อพี่น้องก็ลองไป แก้ปัญหาเบิ่งวิธีนี้ครับผมใส่ ปกตินี่ จังซี่นะครับนี่ คันว่าผมมาปลูกหญ้าแฝกครับแปลงนี้เนาะ ขาดเลยครับนี่ ขาดพังเสียหาย ถ้าหากฝนตกหนักๆครับพี่น้องรับรอง ลาบเป็นหนากองนะครับเห็นไหมครับนี่ ต้องไปปลูกหญ้าแฝกไว้มุมนั้นนะครับนั่น ปลูกขึ้นไป มันแก้ไขไหม นี่ครับคันเราบ่บ่มีหญ้าแฝกนี่ ป้องกันการพังของดินครับ ข้อดีก็ป้องกันเนาะข้อเสียก็อาจจะ ทำให้รกเราก็ ทำความสะอาดเอา นี่แหละคันเราบ่มีหญ้าแฝกครับขาด คันฝนตกไม่แห้งนี่ขาดเบิดเบิดเลยครับนี่ มันสิขาดเป็นละเอียดแบบนี้เลยนี่เป็นหน้ากอง นี่ครับการแก้ปัญหาของผมเด้อพี่น้องต้องไปปรับใส่เบิ่งว่า มันสิตอบโจทย์พี่น้องบ่ อันนี้มันปลูกได้สองเดือนครับนี่ เดือนกว่าสิสองเดือน ปลูกใส่ท่อนมัน เจ็ดถึงแปดเส้นครับ โดยการฝังฝังดิน ประมาณนี้ครับ นี่ ท่อนเก่าเขา ไม่รู้ว่าสิรอดฝนบ่ครับเนี่ย ฝากพี่น้องติดตามนะนะครับ เดี๋ยวฉีดปุ๋ยลงหัวเนี่ยผมสิมาเฮ็ดอีกเทื่อนึงครับ ครับ อันนี้ผมปลูกมันพันธุ์อีเหลียงน้อยครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ตรงนี้มันว่าขาดครับนี่ผมก็เลยไม่ได้ปลูกหญ้าแฝกใส่ แต่มุมนั้นขาดประจำ ผมจำเป็นต้องปลูกได้พี่น้อง ขาดแล้วก็ เฮ็ดให้ปุ๋ยฝุ่นที่เฮาใส่อ่ะ ไหลไปกับถนนหนทาง <laughs> ลงไปหน้าของพี่น้องอีกครับ เขาพี่น้องก็งามครับ สังเกตว่าเปียงมันคืองามบ่ทอกัน นี่ตั้งแต่เจ็ดข้องเจ็ดร่องนี่ครับผมใส่ขี้งัวได้พี่น้อง ปุ๋ยคอกขี้วัวนี่ เป็นไงครับเห็นข้อแตกต่างบ่ เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งเป็น ข้อดีข้อเสียขี้งัวขี้ไก่ขี้ควายพวกนี้ปุ๋ยคอก แตกต่างกันยังจังใดครับ นี่ แต่คลิปนี้ไม่ใช่วิธีป้องกัน บ่ให้หัวเราไปเล่าเฮาขาดครับปลายไหลเฮาขาด ปลูกไปเลยครับหญ้าแฝกนี่มีประโยชน์ครับ ถ้ามันหก หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเฮาก็ตัดถิ่มครับ ตัดทำความสะอาดให้มันให้มันแปลน หันบ่มีหญ้าแฝกนี่ร่องมันนี่มุนบ่ได้บ่ได้ครับนี่น้ำมันแห้ง ผมก็เลยใส่วิธีนี้ครับ ในการนี่ เห็นไหมพี่น้องนี่ ร่องน้ำครับแห้งนะครับนี่ ได้หญ้าแฝกซอยไว้ทุกเที่ยนี่ ขาดเน่าเบิด นี่อันนี้แปลงของเพื่อนบ้านครับนี่ ก็เริ่มเน่าแล้วครับ หญ้าแฝกก็มีประโยชน์เรื่องนี้มันบ่เน่าไหมผมก็งงกันว่าเอ้า ปลูกแล้วมันคือบ่เน่า เห็นบ่ ผมให้ข้อเท็จจริงเด้อ นี่เน่าแล้วครับนี่เหี่ยวไปแล้ว อันนี้บ่มีหญ้าแฝกพื้นที่ซ้ำกัน เอาพี่น้องต้องไปพิจารณาเบิ่ง ว่า ขอข้อเท็จจริงเป็นยังไงก็ ลองมาใส่ในพื้นที่เจ้าของบ้างครับ เน่าบ่ครับนี่ บ่มีหญ้าแฝกครับผมก็โอ้ สุดยอดกับหญ้าแฝกอยู่ ผมไปเบิ่งใน YouTube มาคือกันครับเห็นพี ที่เขาเฮ็ดนะ การป้องกันหน้าดินผมก็เลยมาปรับใส่กับไรมันครับ มันเน่าเด้ของผมแต่ของเพื่อนบ้านเน่าครับเนี่ย เหี่ยวเน่าเสียหายเบิด นี่ครับ ก็มีเทคนิคเล็กน้อยๆมาฝากด้วยครับวันนี้ ก็ขอบคุณครับผม